แมวจรมีนิสัยค่อนข้างที่จะดิบเถื่อน ดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตรอด การบอกให้เขาทำตามที่เราสั่ง เป็นสิ่งที่ยากมาก
นั่ง จอย นั่ง เลนนั่งเลน ฮะ อ่านี่นอน นอนเหยียด
แต่ผมยังไม่ยอมแพ้ ผมอยากลองสอนเขาดูอีกสักครั้ง เริ่มจากการนั่งครับ เป็นไปได้ยากมากๆเลยที่จะบอกเขาแล้วก็ให้เขาทำตามสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจภาษาเราหรอก เราควรจะเข้าใจภาษาเขาก่อน เริ่มจาก การหาอะไรอร่อยๆให้เขากินก่อน วันแรกก็เริ่มจากการให้ขนมเหล่าอสูรกายก่อนครับ เพื่อที่จะดึงความสนใจพวกเขามาที่เราก่อน ช่วงแรกๆของการให้ขนมก็อาจจะมีการยื้อยุดฉุดกระชากบ้าง อย่างของผมก็โดนข่วนหนึ่งที พอวันที่สองพอเริ่มจับขนมทุกคนก็วิ่งมาประจำที่อย่างเรียบร้อย วันนี้ผมตัดสินใจที่จะให้ขนมเฉพาะคนที่นั่งและบอกว่าเก่งมาก เป็นการให้รางวัลครับ เมื่อไหร่ที่เขานั่งลง ผมก็จะให้ขนม ผมถือขนมชิ้นหนึ่งไว้ในมือและสะบัดนิ้วลง พอพวกเขาเห็นสัญลักษณ์เนี่ยเขาก็จะนั่งลงทันทีครับ ช่วงแรกๆท่านั่งก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยดีฮะ เหมือนพวกเขากำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่ว่าแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน แต่ขนมที่ให้ก็อร่อยดีนะ จนในที่สุดทั้งกิเลน ปอนดี้ จอย แล้วก็ทิวดาก็สามารถนั่งได้ครับ ผมรู้สึกปลื้มปิติยินดีมาก มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ มันไม่ใช่แค่ความฝัน หลังจากนั่งได้เสร็จแล้ว แก๊งแมวจรก็ได้เดบิวต์ซิงเกิลที่สองครับ ขนลุก ขนลุกจริงๆ มันเกิดขึ้นแล้วครับทุกคน ทั้งสี่สามารถขอมือทำ high five ได้แล้วครับ จะมีทิวด้า บอนดี้ แล้วก็กิเลนที่ ใช้มือซ้ายในการแตะ high five ครับ แต่อีกคนหนึ่งจอย เขาจะใช้มือขวา เหมือนเขาถนัดขวาครับ หลังจากนั้นกิเลนเขาก็โชว์ลีลาโซโล่ซิงเกิลที่สามครับ นั่นก็คือการนอน นอนยังไม่พอครับ หลังจากนั้นกิเลนก็โชว์ลีลาขอกอดได้ด้วยครับ ไม่คิดเลยว่าเรื่องราวมันจะพามาไกลขนาดนี้ครับ จากเดิมที่เราคิดว่าเขาคงทำไม่ได้ แต่พอได้ลองแล้วจริงๆแล้วทุกคนก็จะสามารถที่จะอัปเกรดเฟิร์มแวร์ตัวเองได้ครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วแมวจรก็ยังคงมีนิสัยปราดเปรียว ดิบเถื่อนอยู่นะครับ ก็คิดว่าอย่างน้อยๆก็ได้สื่อสารคำอื่นๆกับพวกเขาได้มากขึ้นนะครับ ที่เหลือก็ตามนั้นครับ